สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสวัสดีจ้า มาต่อ MP2 เนาะจ้ะ ลาบหมูยังบ่แล้ว คนเสื่องหลายอย่างหลายเพิ่นว่า ยังบ่ทันได้ลาบจ้ะพี่น้อง ยังอยู่ในหม้ออยู่ตอนนี้ นี่
ขั่วแล้ว
ขั่วแล้วเรียบร้อยจ้ะ กำลังสิไปลาบ มาเบิ่งนำกันเด้อ คุณเสืองลาบใส่กับหม้อเลยบ่นี่
จั่งบ่ได้ใส่หลายอย่าง
จะกะอันตี้มาเปิดพริกเปิดหยังให้ข่อย เพราะว่าข่อยบ่มีมือเปิดเด้ ข่อยถือกล้อง นี่หอมจ้ะ นี่พริกป่น ใส่ละข้าวคั่ว นี่ผงนัว นี่ข้าวคั่วเหลือพอได้ใส่อยู่ ให้คนเสื่องไปซื้อน้ำปลา บ่มีน้ำปลา เราต้องใส่เกลือเอา ใส่ละเกลือ นี่ส่ำนี้ก็คือสิได้อยู่ดอก ใส่หลายก็เค็ม แต่ว่านี่บ่ได้ใส่เด้อจ้ะพี่น้อง ซื้อมาไว้ซื่อๆ
นี่หมากแตง เอาไปไว้เบื้องนั้น ไปกินกับลาบ
ผักกินกับลาบจ้ะ แตง แตงสดกับมะเขือ
อันน้ำปลาคันสิใส่
นี่น้ำปลา ป้าเพิ่นเฮ็ดเองเด้อจ้ะนี่
ใส่บ่
บ่ ใส่เกลือเอาก่อนก็ได้ ซิมเบิ่ง ถ้าบ่อันนี้จั่งอันนี้
ยังจะได้ใส่หยังแน่นี่
บ่ทันได้ใส่อิหยังนะ คันใส่ก็เปลี่ยนสีตั๊วเนาะ ใส่ข้าวคั่วตั๊วลงไป ใส่หลายซ้อนเอามาเด้อ อันนี้เอาไว้โคตรเงื้องอยู่
นี่
เอาใส่สิบ่ ใส่ลงไป
อันนี้ข้าวคั่วเด้อค่ะ
ใส่อีก นั่นแหละ
ใส่ได้หลายมันก็หอม
ใส่แล้วก็คนก่อนบัดนี้
เอาตัวนั้นตี้คน
โอ้ย เจ้ากะจับติเนาะ ข่อยสิบ่มีมือเด้ นี่ ใส่แป้งนัว
ใส่ได้บ่พริก
เผ็ดโพด บ่จักเอาลงเนาะ
พอบ่
ใส่อีก เบิด ใส่เบิดแหละ เออ คนก่อนบัดนี้จั่งเอาหอมใส่
อย่ามันเผ็ดเด้ อันนี่คุณสอนกินบักนาวบ่ได้เด้อค่ะ ส้มบ่ได้ก็ได้ บ่ได้ใส่บักนาว ใส่บักนาวมันก็สิหอมแหน่จักหน่อย
ถือแล้วสิคน
ใส่ได้บ่เกลือ
บ่ บังแสงจะนั่งแน่นะ ถือดีๆ ถือดีๆ
ใส่อีกบ่เกลือ
บ่แล้ว ซิมเบิ่งแหน่เนาะ บัดเค็มเอาออกบ่ได้เด้ คันว่ามันจางมันจืดมันเติมได้ คันเค็มแล้วจบเลย ซิมเบิ่งก่อน แซ่บเลยเด้
เค็มบ่
บ่เค็มบ่หยังดอก แซ่บ เอาหอมมาสิใส่ ยุบเอาใส่แหน่ เอาไว้ใส่ผ้าหมูเพิ่นนำ
พอบ่
พอ โหระพาคือบ่เอามาใส่
ลืม
ไปเด็ดมาใส่ไปจักสี่ห้ายอด ใส่ใบโหระพานำพี่น้อง จั่งหอม แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ บางคนเขาก็บ่ใส่ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งลาวเขาเจ้าเฮ็ดเขาใส่เด้อจ้ะ เขาสิมีหอมป่น บ้านสอนธิดาสิมีหอมป่นต่างหากเด้อจ้ะ สำหรับกินก้อยกินลาบ แต่ฝั่งไทยบ่เห็นมี มีแต่แบบพวกผักสะระแหน่ มีโหระพา แค่นั้น ต้นหอม ผักชีมี แต่ว่าฝั่งลาวเขาจะสิมีอีกผักหนึ่ง จักเขาเอิ้นผักอิหยังแหละ ผักอีตู่แก้วบุ เขาเอิ้น หอมหอม กินกับอันนั้น กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บ นี่ เป็นตากินอยู่บ่พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ บ่ได้ใส่บักนาวเด้อ สอนธิดากินบักนาวบ่ได้ แซ่บคือกัน ถ้าใบโหระพา เอามาใส่ให้หอมๆ แตง เป็นตาแซ่บ แตงยังสดๆ บ่ได้ให้คนสวงต้มไข่อีก นี่เด้ ผักอันนี้บ่เก็บไว้บ่ เอาไว้อันนั้นผัดใส่หมูมื้ออื่น
นั่นแหละ ซื้อมาไว้ผัดใส่หมูนั่นแหละ
เด็ดใส่เลย
พอบ่ พอแล้วบ่
ใส่โลด ใส่ให้เบิดหั่นล่ะ อากาศร้อนกินแตงลงไปคือสดชื่นนะ
พอแล้ว โอ้ย เนาะ ร้อน
เอาหมูเข้ามาแหน่ติ หมูที่หั่นค่ะ หม้อกะหมุน 80 องศา บ่มีผู้จับให้ แตงกะหั่นเป็นแว่นเด้อ หั่นแตงนะ เรียบร้อย
เรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วย เอาหม้อ
หั่นแตงก่อนติ หั่นแตงอันนี้ ลาบหมูตักใส่ถ้วยติ
ตักใส่ถ้วย หรือสิใส่จาน
ใส่จานแหละจะงาม นั่นแหละ จั่งน่ากินแน่ ใส่ถ้วยมันอมหลายมันก็เลยบ่งาม กลางคืนนี่แนมเบิ่งอันลาบหมูดำๆ นั่นแหละ จะเลยเอากล้องบังเนาะ เออ เอาหม้อบัง ก้อยลาบซอยแซ่คือว่าเนาะ
แต่ว่ามันสิล้นจานอยู่
บ่ล้น พอดี สิล้นได้จั่งใด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้สอนธิดาแหน่เด้อ เว้าผิดเว้าถูก บางทีก็ลิ้นพันกัน รัว อย่าว่ากันเด้อจ้า เพราะว่ากำลังหัดฝึกเฮ็ดใหม่ ยูทูบเบอร์มือใหม่ คนเสื่อง สบายดีเพิ่นแหน่ ขอบคุณเพิ่นแหน่
สบายดีจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อจ้า เด้อจ้า
ฝากติดตามนำแหน่เด้อ
ฝากกดติดตามช่องสอนธิดาพาเบิ่งแหน่เด้อจ้า เด้อจ้า
เอากล้องคือบ่โฟกัส อ่ะ โอเค